สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel แพรวพราวแสงทองนะครับ โพสต์แขวะอดีตสามี เพจต่างๆก็หนุนกันนะครับดันกันนะปมไร้ชื่อรับลูกที่โรงเรียนอ่ะดราม่ากันอีกแล้วนะ ยังไง ยังไงต่อดี ก็คือเพจอ่ะเขาหนุนแพรวพราวไงว่าโพสต์แขวะอดีตสามี ปมไร้ชื่อรับลูกที่โรงเรียน เพจสนับสนุนแพรวพราวแสงทองโพสต์ข้อความเชิงตำหนิถึงอดีตสามีเกี่ยวกับ ประเด็นดราม่านะครับประเด็นรายชื่อผู้มีสิทธิ์รับบุตรที่โรงเรียนโดยระบุว่าคนที่มีชื่อ คือคนที่ไปรับส่ง ไปส่งเด็กเป็นประจำ ระบุว่าคนที่ทำหน้าที่ไปรับไปส่งลูกทุกวันย่อมต้องมีชื่อในระบบเป็นธรรมดาก็คือทางโรงเรียนนะเนาะ คนผู้เฒ่าผู้แก่นะครับบางคนก็เลยมาแล้วยุคที่ผ่านมาแล้วยุคแปดสิบ เก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างนะแอดดูมาเห็นเนี่ยอย่างอย่างหลานตัวเองเนี่ยคือทุกอย่างมันเป็นระบบหมดเลยนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายบอกเลยว่าแพงขึ้น เพราะเด็กมีกิจกรรมมากขึ้นเด็กตัวเล็กเนี่ยต้องเริ่มพูดเริ่มโต้วาทีเริ่มที่จะแข่งขันทำนู่นทำนี่มันคือกิจกรรมมันคือการที่เขาเนี่ยวางระบบไว้ทางโรงเรียนเนี่ยต้องมีการอัปเดตอัปเกรดในเรื่องต่างๆฉะนั้นระบุว่าคนที่ทำหน้าที่ไปรับไปส่งลูกทุกวันย่อมต้องมีชื่อในระบบเป็นเรื่องธรรมดาถูกไหมครับอ่าตั้งแต่อ่ายังไงเดียคำถาม นะตั้งคำถามไว้คือ คนที่ห้าเดือนมารับครั้งหนึ่งหรือทั้งปีมารับ เพียงสองครั้งจะมีชื่อได้อย่างไรเออปิดท้ายด้วยการระบุว่าโรงเรียนนานาชาติเนี่ยมีกฎระเบียบที่เคร่งครัดเรื่องความปลอดภัยเห็นไหมมันมีกฎระเบียบของมันนะครับในเรื่องของโรงเรียนโรงเรียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็น จ่ายแพงจ่ายถูกนะครับสิ่งสำคัญที่สุดต้องมีกิจกรรมต้องมีสังคมที่เด็กรู้สึกแล้วปลอดภัยรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือ safe zone ที่ดีที่สุดของลูกๆแล้วจะดราม่าไปถึงไหนถามหน่อยอะไรนักหนาเนี่ยฮะอ่า โพสต์แขวะอดีตสามีก็คือ ใครส่งบ่อยล่ะอ่ะก็ว่ากันไปความจริงเป็นยังไงก็ถ้าไม่มีความจริงไม่มีมูลความจริงสักอย่างมันจะออกมาได้ยังไงข่าวเนี่ยแล้วเขาแชร์กันแบบโอ้โหเป็นลูกโซ่เป็นเป็นโพสต์เป็นโพยมาเต็มพิกัดเต็มไปหมดเลยนะครับนะยังไงก็ต้องแบบอ่าสู้ตายนะครับก็ต้องแบบว่าอ่ายอมพลีชีพบ้างนะเออเราไม่ทำคนอื่นทำแทนก็โอเคนะครับอย่าไปคิดอะไรมากมองโลกในแง่ดีแล้วก็อ่าช่วยกันนะครับ ที่จะพัฒนาวงของตัวเองและตัวเองดีที่สุดนะครับส่วนมันจะเป็นยังไงระบบ ระเบียบกรอบเกลิบทุกอย่างมันเป็นยังไงก็ปล่อยไปตามนั่นแหละนะเอาเป็นว่าเออ มันเหนื่อยอ่ะคือไม่อยากไฟท์ไม่อยากต่อสู้ไม่อยากทำอะไรทั้งนั้น เราเป็นคนธรรมดาเนาะเรายังรู้สึกเหนื่อยแทนเขาเลยว่ามันจะอะไรนักหนาแต่ก็เข้าใจนะ ไอ้ความ ไอ้ความที่มันอะไรนักหนาวุ่นวาย จุกจิกนู่นนี่นั่นสารพัดเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยเข้าใจ ว่าปัญหามันเกิดขึ้นได้หมดและคนที่ทำให้มันเกิดปัญหาก็คือคุณก็ต้องไปคุยกับทางโรงเรียนว่าใครเป็นคนสร้างระบบนี้ขึ้นมา ฉะนั้น มันก็คือความปลอดภัยของเด็กถูกไหมครับ นะกลัวคนนั้นจะเอาไปคนนี้จะรับไปเพราะว่าสมัยเนี้ย การที่มีคนแปลกหน้ามารับเด็กเยอะแล้วก็เอาเด็กไปเนี่ยบางทีถ้าเกิดเป็นมิจฉาชีพหรือเป็นคนที่แบบว่าเฮ้ยไม่ไม่ไม่รู้จักแล้วก็คุณไม่มาลงชื่อไว้อะไรเงี้ย ค่อนข้างอันตรายมากๆเลยนะครับ บอกไว้เลยว่าอันตรายมากๆกลัวเหมือนกันกลัวหลานตัวเองเหมือนกันทุกวันนี้พี่สาวเป็นคนรับหลานนะครับ นะกลัวว่าเขาจะไปเจอคนที่อ่าไม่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 รู้จักอะไรอย่างเงี้ยเช่นอ่าน้าคนนี้เดินมาบอกว่าหนูพ่อฝากมารับพ่อไม่ว่างอะไรเงี้ยแม่ไม่ว่างนะอะไรเงี้ย โดน เข้าไปเลยนะอย่างเงี้ย มันเลยต้องมีระบบ แบบนี้ขึ้นมาไง เพจถึงสนับสนุนแพรวพราวแสงทองไงโพสต์ข้อความเชิงตำหนิถึงอดีตสามีเกี่ยวกับประเด็นรายชื่อผู้มีสิทธิ์รับบุตรที่โรงเรียนโดยระบุว่าคนที่มีชื่อเนี่ย ต้องไปรับไปส่งเด็กเป็นประจำทุกวันอันนี้เป็นเรื่องของของของสองคนครับไม่เกี่ยวกับเรานะแต่เราแค่วิเคราะห์ฟังเฉยๆว่ายุคมันเปลี่ยนไปอะไรก็เปลี่ยนไปมันก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นอันตรายมากครับอะไรที่เกี่ยวกับเด็กอะไรที่เกี่ยวกับ เด็กน้อยตามโรงเรียนเนี่ยนะเขาจะเอาจุดอ่อนตรงนี้แหละนะหรือเอาขนมมาล่อหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยทำให้เด็กไขว้เขวนะครับอันนี้อดิวพูดถึงเรื่องของการลักพาตัวแต่ถ้าเกิดย้อนมาที่แพรวๆเนี่ยมีสิทธิ์ไม่พอใจไหมเขาก็มีสิทธิ์นะครับเขาก็ ตำหนิถึงอดีตสามีแล้วก็ทาง แฟนคลับของแพรวๆเนี่ยเขาก็ส่งเสริมเต็มที่เลยเอาให้แบบว่าเขาเข้าใจไปเลยว่า บางทีเนี่ยจะรับจะส่งอะไรมันก็เป็นสิทธิ์ ของของทางแพรวๆโดยตรงหรือเปล่าหรือยังไงเอ่ออันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาว่ากันดีกว่าเนาะปิดท้ายนะครับด้วยการระบุว่าโรงเรียนนานาชาติเนี่ยมีกฎระเบียบที่เคร่งครัดเรื่องความปลอดภัยนะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่บอกว่าคนที่ห้านะครับ ตั้งคำถามว่าคนที่ห้าเดือนมารับครั้งหนึ่ง นะทั้งปีมาเพียงสองครั้ง จะมีชื่อได้อย่างไร อืม ก็ตามระบบครับเดี๋ยวรอต่อไปแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ